ใจ
ทำไมอ่ะ
สำหรับคนที่ไม่ได้ตบไม่ต้องเสียใจครับ
ทำไมครับ
ซื้อกันไปเฉียดไปเฉียดมากันแล้วกัน
อ่ะสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ
สวัสดีคุณแม่
อ่าคุณแม่เข้าใจผิดหรือเปล่าฮะ
ทำไมฮะ
วันนี้ชัยยามิชัยไม่มานะแม่
เออ เขามาเชียร์คุณโหน
เหรอ
ไม่เกี่ยวกับชัยยามิตรชัย
บอกเขาด้วยรูปผมถ่ายได้แต่อย่าไปลงเว็บไซต์ลามกนะ
โอ้โห เอ็งถ่ายไปไม่แปลกหรอก
ทำไมอ่ะ
บอกด้วยของกระต่ายก่อนจะถ่ายจุดธูปก่อนด้วยนะ
อย่าพูดงี้
คนไม่ใช่ผี
เออ
ครับผม
เขาว่าในรายการ The Comedian เราผมคิดว่าต้องมีหลายท่านที่อาจจะยังไม่ได้ดู
อ่า
บางท่านส่วนมากก็ได้ดูกัน
ครับ
รายการเราเป็นรายการที่รายการตลก
อ่า
และต้องอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย
ถูกต้อง
ยิ่งภาษาภาษาไทยเนี่ย
อ่า
เราต้องอนุเราต้องอนุรักษ์กันไว้ครับพี่
เออ
เต้นคนเยอะลิ้นพันหมด
อะไรติดคอหรือเปล่าเนี่ย
ลิ้นพันลิ้นพันนะเนี่ย
ภาษาไทยต้องอนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์กันไว้
ครับผมยัง
อย่างคุณโหนเนี่ยพอจะได้ไหม
ผมเนี่ยจะบอกให้คำราชาศัพท์เนี่ยได้ทุกคำ
จริงเหรอ
อ่า
อย่างผมอยากจะรู้ว่าปากเนี่ยเขาเรียกอะไร
ปากที่เขาเรียกพระโอษฐ์
เอ้ยทำไมต้องมีพระนำหน้า
คำราชาศัพท์ต้องมีพระนำหน้า
อ๋อต้องมีพระนำหน้า
ครับผม
อย่างปาก
พระโอษฐ์
จมูก
พระนาสิก
คิ้ว
พระโขนง
ตา
อ่อนนุช
อ๋อ ไม่ใช่ตาตา
อโศก
อ่ะ ไม่ใช่หมายถึงตา
สุขุมวิท
โอ้โห
โอ้โหพี่นายดูสิจิ้มโดนพระเนตร
เออ
ถูก
อันนี้แหละอันนี้แหละ
อ๋อเหรอ
อย่างหูนี่อะไร
หูนี่พระกัน
กันอะไร
กันพระบาทาฮะ
เฮ้ย ยังไง
วันก่อนโดนพระบาทาฟาดที่พระเกศจนน้ำพระเนตรหลั่งนอง
โอ้โห
โอ้โหคำราชาศัพท์นี่ง่ายไป
เฮ้ยจริงเหรอ
ต้องเจอหนูคำผวน
อ่ะ
คำหวน
อืม
คุณจะบอกคุณเก่งเรื่องความหวน
แน่นอน
ต้องมีสติปัญญาและไหวพริบที่ดีนะครับคุณกระต่าย
แน่นอน
อย่างเชียงใหม่
ชายเมียง
โอ้โห
ได้เว้ย
เชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
ขอนแก่น
แขนก่อน
โอ้ตาลดิด
อีตะละดุด
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ผมลองได้ไหม
เดินตามสบาย
อย่างเชียงใหม่
ชายเมียง
โอ้นี่ได้เลยเว้ยเชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
ขอนแก่น
แขนก่อน
ตาก
ยังไม่แห้ง
คุณโหนจะบ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
จังหวัดตากมันโหนไม่ได้
เหรอ
อะไรของคุณเนี่ยครับเล่นกันอะไรอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
อะไรคุณแนกกี้
รักษา ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมไทย
ไอ้มันจะใจใจ
โลกอาจจะเป็นที่ไม่
อะไรนะโหน
อาจจะเป็นที่ไม่
เป็นที่มันนั่นแหละ เป็นที่มันไหน
เราต้องรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมไทย
เออ
เอาไว้ให้ดีครับภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาชาติของเราแต่ที่จริงแล้วเราเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่กันครับ
ครับผม อ๋อ อ่าฮะ
พวกเรานี่จะเข้าสู่ยุคอาเซียน
อาเซียน
ภาษาอังกฤษเราต้องเป๊ะ
อ๋ออันนี้ครูเก๋สอนมา
อ่าใช่ครับ
เขาเข้าอยู่สู่ยุคอาเซียนเฮ้ยทำไมลิ้นพันกันจังวะพวกเราเนี่ย
อ่า ตื่นเต้นคนเยอะ
เอออย่างภาษาอังกฤษนี่คุณได้หรือเปล่า
แน่นอนครับพี่
ได้แน่นะ
ครับ
อย่างเสือ
Tiger
โอ้โห
โอ้โห
มีความรู้ซะด้วยว่าจะมาคุณรู้ช่อง อย่างเสือ
Tiger
สิงโต
Lion
นกยุง
Peacock
แมว
Cat
หนู
Rat
แมวกับหนู
Tom and Jerry
ฮะ
แมวตัวผู้
โดเรมอน
ว้าย
แมวตัวเมีย
โดเรมี่
ฮะ
โอ้โหเฮ้ยยัง
แน็กกี้ อะไรเพื่อน คุณมาพูดอย่างนี้มันไม่ถูกไงภาษาอังกฤษอ่ะ ทำไมวะ
ต้องดูผม
อ่ะลองดู
อ่า
คุณได้เหรอ
อ่าฮะ
นกพิราบ
ผักกาดกระป๋อง
วะ จะมาหิวอะไรตอนนี้
ข้าวต้มไหม
โอ้โหเดี๋ยวเย็นเลิกพาไปกิน
อ่าได้
อ่า
ยังปลาฟิช
กระเด็น
อ่ามีคนโดนคนแถวนี้หรือเปล่าฮะ
ไอ้เคนเคนโดนพี่เมื่อไหร่ฝั่งนี้แบบแสดงอาการสะอิดสะเอียน พี่ไอเนี่ยไม่บ้าละคนดี เออยังปลา
Fish
อ๋อปลาดุก
Fish ดุก
เฮ้ย
ปลาช่อน
Fish แม่ลา
ฮะ อะไรพิษแม่ลาอะไรของคุณเนี่ย
ร้านเขาอร่อย
ปลาเอาเป็นทับศัพท์เหรอ
อ๋อ
อ่ะฮะ
ยังปลา
Fish
ปลาดุก
Fish ดุก
ปลาช่อน
Fish ช็อต
ปลาไหล
Fish slider
ปลาหมอ
Fish doctor
อ่า
ปลาป่น
Fish and ละมูลิเนกแอลมูนติ้ว
ติวติวเอ้ย
โอ้ย
โอ้
เพื่อนผมดีกว่าเคนมาข้างหน้าดีกว่า
ทำไมฮะ
เพื่อนผมคนนี้ร้องเพลงเพราะมากครับ
โอ้โห
เคยไปประกวดหลายเวทีมากมายชื่อเสียงโด่งดังแต่เขาตกรอบแรกครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาชมและฟังกันว่าเขาตกรอบเพราะอะไรเอาเพราะๆเลยเพื่อน
ครับ
รัก รักเธอหมดใจเหมือนหรือเปล่า อยากมีเพียงสองเราอยู่ด้วยกันเหมือนเคยอยากฟังเสียง คำที่เธอ เอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแข
โอ้โห
น ฉัน
นี่เป็นสาเหตุครับที่เขาตกรอบเพราะอะไร
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนอะ
นี่ยังกล้าเอามาโชว์อยู่เฮ้ย
ทุกคนที่อาจจะคิดว่าเป็นมุกครับ
แต่จริงๆแล้ว
มันร้องจริงๆนี่เสียงมาเลยนะ
เพื่อนผมร้องทำไมฮะ
คุณโหน
ครับ
เสียงยังก็สังกะสีบุก
ทำไมอ่ะ
เพื่อนคุณเสียงอย่างนี้จะมาโชว์เหรอ
อ่ะ
เจอกับพี่ชายผมไหม
เชิญเลย
พี่ชายผม
พบเลย
คุณเก่งกาจนะคุณ เป็นไง เป็นไงครับ
แล้วขัดขาสักหน่อยเดี๋ยวนะ
นี่พี่ชายผมเอง
เออประธานโทษอันนี้เขาตื่นหรือยังครับ
คุณเขาตื่นแล้ว
ดูจากท่าทางเราไม่น่าเขาไม่น่าร้องได้
โอ้โถคุณโดนเห็นหน้าเขาชั่วๆอย่างนี้ฟังเสียงเขา
เฮ้ย หน้านิ่งๆ
เออเห็นหน้านิ่งๆอย่างนี้
เอาอย่างนี้สู้เสียงผมเพื่อนผมได้ป่ะ
เพื่อนคุณน่ะเหรอ
เพลงเดียวกันเลยคืนจันทร์เลย
ฟังเสียงเขาก่อน
จัดไป
เชิญ
รัก
เพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือน
คล้ายๆกันนะเป็นไง
โธ่
ถึง
พี่นาย ได้แนวเดียวหรือเปล่า
คุณโหน
ลูกทุ่งได้ไหม
พี่ชายผมเลยนะพ่อเขาเนี่ยตายคาวงลูกทุ่ง
โอ้โห เล่นดนตรีตาย
ครับ
ไม่มีมุกไม่มีมุกเหรอ ไฟดูดไฟช็อตอะไรไม่เอา เอ้ยลูกทุ่งได้เปล่า ต้องเจอเพื่อนผมเลยแน็กกี้
ครับผม
ลูกทุ่งต้องคนนี้
โอ้โห
เขาบอกว่าลูกทุ่งไม่มีวันตาย แล้วป่าตอมก็ต้องเหยียบ
ไอ้บ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกทุ่งอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่
เขาบอกว่าลูกทุ่งไม่มีวันตาย แล้วพุ่มพวงไปไหน ไม่ได้แล้วไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ ขอเออถ้าหากเปลี่ยนจากรอยยิ้มเป็นเสียงขอโทษแทนแล้วกันนะครับเมื่อกี้
พี่นายครับ
อะไรฮะ
ประชันกับเพื่อนผมไหมลูกทุ่ง
จัดมา
ใจสารรูป
สารภาพสารรูปอะไรล่ะ
จัดไป
เชิญ
แค่เพียงสมมัติว่า
สมมติ
ไอ้งามไส้ล้างแพ้มาแล้ว คืนที่แรกก็สมมัติมาเลย
ขออีกรอบหนึ่ง
เพลงอะไรนะ
ใจสารภาพ
ร้องได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ปัญหา
โอ้โห
ขอบคุณมากที่ปูให้
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบ
เพื่อนผมตบมือกัน
ใจฉัน
มาสู้แล้วไม่ได้หรอ
ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
งง งงงง
ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล
ได้แล้ว ธรรมดาธรรมดา
ทนรักที่เกิดจากใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
เขาร้องไม่ได้หรอก
ด้วยความรัก
เฮ้ย
ไว
อะไรฮะ
เห็นอย่างนี้นะ
เขาได้หลายเสียงป่ะ
ได้หลายเสียง
เฉลิมพลมานะคำ
ขอคุณเวลา
เฮ้ย
ถ้าเราใกล้ชิดกัน
เก่งจริงๆอีนัก
จากเพื่อนเลื่อนเป็น
ได้หลายเสียงจริงเหรอ
ได้อยู่แล้ว
อ่าผมอยากฟัง
แล้วเขา
เพียงก้าวห่างกันวันไหว
ปล่อยฝ้ายมาลัยพรปล่อยฝ้าย
ถ้าเธอ ขอสารภาพ
เฮ้ย
ว่าโทรศัพท์
พี่เขาได้จริงด้วย
รักช้าก็ยังน้อย
ได้ดิ
ได้ด้วย
อยากฟังไหมเนี่ย
ฟันใคร
ดาวบ้านดอน
เฮ้ย
เข้ามา
เขาได้จริงด้วย
ร้องอย่าทำร้ายใจ
คนนี้ได้ไหม อะไรวะผู้หญิงผู้หญิง
ในการที่ไปหากัน
ใคร เขามาไหม
ใคร
อาจารย์แม่
เจียนคิดว่ามันต้องเป็นใจสารภาพอย่างแน่นอน
เออ
เขาพูดใจสารภาพได้
นี่คุณมาเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
เออทุกท่านเข้าแถวครับ
ทำไมฮะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ไสยศาสตร์มีจริงเหรอลบหลู่ เราจะเสกอับดุลเข้าร่างคนใดคนหนึ่งบนเวทีนี้ สตรีนะครับรบกวนใครมีของอย่ากลั่นแกล้ง ทุกคนพูดตามครับ
ครับ
นะหิ
นะหิ
สามิตร
สามิตร
สีนุกะ
สีนุกะ
โนโนโน
โนโนโน
หมูหมูหมู
หมูหมูหมู โหน อันนี้มีภาษาโดยตรงเลยใช่ไหม
เอาไปเอามาจากไหนวะหนังสือพิมพ์ฉบับไหน
อันนี้เป็นภาษาโดยตรง
เราจะเสกอับดุล
เราไม่มีการกลั่นแกล้งกันนะ
ไม่มีฮะ
สตรีมีครรภ์กรุณาไปเกาข้างนอกนะฮะ
ไม่มีเราจะเสกอับดุลเข้าร่างคนใดคนหนึ่งเวทีนี้ครับ
ได้เลย
โอ้ เพียงเฮ้ยเฮ้ยพี่นายสั่นแล้วเอาพี่ไปนั่งกับคนนี้
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
พาคุมพาคุมพาคุม
ตัดทรงอะไรดีครับเอาลานบิน
ไม่ใช่ช่างตัดผม เอาผ้าคลุมดี
ๆไอ้เนี่ยก็คุมคอมันจะตัดผมอยู่เรื่อยเลย
ๆตอนนี้ครับร่างของพี่นายไร้วิญญาณไปเรียบร้อยแล้วอับดุลมาสิงอยู่ในร่างเขาแล้ว
ครับ
อับดุลเอ้ย
ฮะ
อ้าว ฮะบ้าเลยพี่นายอับดุล
อ๋อ
เอ้ยอับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ถามอะไรรู้หมด
รู้หมด
พี่เสื้อชมพูสวัสดีครับชูนิ้วมาหนึ่งนิ้วฮะอันไหนก็ได้กี่นิ้วก็ได้ครับ อับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จักสูงๆฮะ เอาใหม่นะสูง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 อับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ถามอะไรรู้หมด
รู้หมด
พี่เขาชูมากี่นิ้ว
ห้านิ้ว
โอ้โห
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
สวัสดีครับแม่ชูนิ้วอะไรมาก็ได้ครับหนึ่งนิ้ว สูงสูงครับอับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชูมากี่นิ้ว
สองนิ้ว
เฮ้ยมีบางคนถามว่าเอ๊ะบอกหรือเปล่ายืนมุมเวทีฮะ ยืนมุมเวทีครับ
ชูนิ้วสูง
สูงสูงสูงครับแม่ อับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ชูมากี่นิ้ว
สามนิ้ว
รู้ได้ไง เราจะเสกอับดุลออกจากร่างคนคนนี้แล้วเข้าคนคนหนึ่งบนเวทีนี้ครับโอ้เพียง เฮ้ยแม็กสันด้วยออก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 
ไหวแล้ว
มันมันไม่เหมือนอับดุลเข้าเหมือนลมบ้าหมูไงไม่รู้
ชักไปชักเปล่าตาค้างเลย
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเข้าแล้วหญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
มุมเวทีฮะ หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ชูนิ้วอะไรก็ว่าได้ฮะสูงสูงครับ อับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ชูมากี่นิ้ว
สามนิ้ว
แสดงว่านิ้วติดกัน ต้องชูห่างๆ
บอกบอกพี่เขาด้วยสงสัยเป็นลิเกเก่านิ้วห่างๆเลยพี่แต่อย่างนี้
บางคนถามว่าอับดุลเห็นหรือเปล่าหันหน้าไปทางนู้นฮะอับดุล
เออหันหลังให้เลย
ต้องหมุนเก้าอี้
หันหน้าไปทางนู้นครับ
หมุนนี่หมุนหมุนหมุนเดี๋ยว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 เอาดูมึงก็ลุกก่อนสิ
นะ
โอ้โหนั่งจริงนั่งจัง
เดี๋ยวไปครับเอาใหม่เอา
ร่างไร้วิญญาณ
เอาใหม่ฮะชูนิ้วสูงๆเปลี่ยนนิ้วครับเปลี่ยนเอากี่นิ้วก็ได้ อับดุลเลย
เอ้ย
พี่สาวชูมากี่นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
น่า เป็นธรรมดาน้องเสื้อม่วงชูสูงๆฮะ กี่นิ้วก็ได้ อับดุลเลย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ถามอะไรรู้หมดชูมากี่นิ้ว
รู้หมด ห้านิ้ว
โอ้โหรู้ได้ไงเราจะเสกอับดุลออกจากร่างเด็กคนนี้และเข้าคนหนึ่งคนใดบนเวทีนี้ครับโอมเพียง เฮ้ยเคนเข้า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  ผมนอนเปลี่ยนตัวแล้ว เคนเข้าเคนเข้า ทุกคนไปอยู่
บอกบอกแล้วว่าไอ้แน็กกี้ลงมาหมูเข้า ออกมาคุมผิดเลยบ้า
อับดุลเลย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
เปลี่ยนเป็นสีได้ไหม
ได้
อับดุลเลย
เอ้ย
นี่สีอะไร
สีแดง
โอ้
รู้ได้ไงอับดุลเลย
เอ้ย
นี่สีอะไร
สีเหลือง
อับดุลเลย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้ขออนุญาตครับถามอะไรรู้หมด
ตอบได้ รู้หมด
อับดุลเลย
เอ้ย
นี่สีอะไร
สีเขียว
โทษครับพี่สาวขอขอกระเป๋าหน่อยฮะ อับดุลเลย
เอ้ย
นี่สีอะไร
สีน้ำตาล
โอ้โห เอาเฮ้ย
เราจะเสกอับดุลออกจากร่างเด็กคนนี้แล้วเข้าคนหนึ่งคนใดบนเวทีนี้ครับ
เฮ้ย
โอ้ เพียง
แข็งแข็งครับ คุมไว้ โอ้โห โอ้โหโหน
ฮะ
ทำไมรีบคุมเลย
ทำไมอ่ะ
จับล็อกคอจี้เอามีดอย่างนี้แน่เลย เหมือนคนเมากาว
เออ
ขอถ่ายบ้างได้ไหม
จะหาว่าผมรู้กัน
อ่ะฮะ
เชิญ
อัปลักษณ์เอ้ย
เฮ้ย อับดุล
ขออับดุล
เออเอาใหม่
รูปร่างมันไม่ใช่
เอาใหม่
อับดุลเลย
ไอ
อับดุลเลย
ไอ
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ถามอะไรรู้หมด
รู้หมด
อะไรที่เป็นแสงสว่างสว่างอยู่นี่
โอ้ย ใครก็รู้ว่าหลอดไฟ
รู้ได้ไงไอ้นี่มันโง่ไม่รู้เรื่องหรอก ขนาดอยู่ชาลีน่านอนอยู่โรงแรมยังตกซ่วมเลย ตลกบ้าอะไรตกซ่วม
เออเราจะเสกอับดุลออกจากร่างเด็กคนนี้ครับ แล้วเข้าคนหนึ่งคนใดบนเวทีนี้
อันนี้ไม่เล่นเลยเหรอ
เวลาไม่พอ
โอ้โห
โอ้
เอาเอา
โอ้เพียงเฮ้ยเอาแล้วแชมป์เข้าแชมป์เข้า
ไอ้นี่ออก
เอาไม่เล่นเหรอ ไม่เล่นแล้ว เอาเอาแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ไม่เล่นพี่แล้วเหรอ อับดุลเลย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
เฮ้ยอาจารย์แม่เข้าเปล่าวะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่เสียงอาจารย์แม่
เสียงอะไร
เสียงอับดุลแต่นี่อับดุลล่าแก่
อ๋อ อับดุลเลย
เอ้ย
สวัสดีครับคุณแม่ ชุบขอขอยืมหน่อยฮะไปถอด
อ๋อ
อับดุลเลย
เอ้ย
อันนี้อะไร
แว่นตา
แหม เป็นไงเป็นไง
หลอกหรือเปล่าหลบมาข้างๆอับดุลเลย
ไปลงไปลงไป
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อับดุลเลย
เอ้ย
นี่อะไร
ไมโครโฟน
โอ้โห โอ้โหฉลาดจริงๆ
อับดุลเลย
เอ้ย
อันนี้อะไร
ลำโพง
โอ้โห นี่อับดุลล่าแก่ฉลาดขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
อับดุลเลย
เอ้ย
อันนี้อะไร
ไฟ
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรเนี่ยจะบอกคนรู้ช่อง
รู้หมดเลยอ่ะ
อับดุลเลย
เอ้ย
อับดุลเลย
เอ้ย
อันนี้อะไร
ไม่มี
เดี๋ยวโหนโหนเอาใหม่เอาใหม่
อับดุลเลย
เอ้ย
นี่อะไร
ไม่มี
นี่อะไร
ไม่มี
นี่อะไร
ก็ที่จดให้นะมันไม่มี
โอ้ย
โห หลอกตาประชาชนที่คุณโหนผมว่าไม่ได้แล้วคุยกับคุณอาร์ตดีกว่า
ครับผม
เอาเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้โหสุดยอดมากครับ และนี่คือเหล่าน้องๆ The Comedian Thailand ครับซึ่งผมก็อยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> คุณนาย
ครับ
ผมถามพี่นายหน่อย
อะไรอ่ะ
เรามากสิกรไทยวันนี้ถามพี่นิดหนึ่งพี่มีตังค์ติดตัวมาไหมฮะ
ไม่มีนี่
เอาผมไม่คุยครับผมไม่คุยกับคนไม่มีตังค์
โอ้โห
ผมชอบคุยคนมีตังค์เท่านั้น
คุยกับพี่เธอ
วันนี้ครับกสิกรของเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาสำหรับท่านใดที่ต้องการเงินสด
อ่ะฮะ เฮ้ย
เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดอยากจะมีเงินสดแต่ว่าบัตร
จริงเหรอ
เอ ที เอ็ม เราเงินหมดเราทำไง
เอ้าทำยังไงอ่ะ
เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆครับบัตรกดเงินสด เค Express Cash วงเงินฉุกเฉินพร้อมใช้
เออ
เขาเรียกว่ามีไว้อุ่นใจกว่าไม่เสียดอกเบี้ยด้วยและที่สำคัญ
ยังไง
กดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ใดก็ได้ทั่วประเทศไทย
โอ้โห
สำคัญกว่านั้น
เอ้ย
ไม่เสียค่าธรรมเนียม
ว้าว
และให้ตายเถอะพี่นายครับ
โดนเข้าเหรอทำไมหวะ
มันยิ่งสำคัญกว่านั้น
เฮ้ย
วงเงินสามารถกดได้ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
โอ้โห
ดูสินะ
เดี๋ยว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 
แล้วมันมียิ่งกว่านั้นอีก
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว ทำไมฮะ
ใครให้อะไรของกิจนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะกระต่ายเราอย่างตกใจแบบไอ้นายเมื่อกี้เนี่ยเอาลองไปดิพี่ฟังคนเดียวไปพี่ขำคนเดียวเอา
เอาเอาขออีกทีขออีกที
โอ้ยมา
ลองลองขำลอง
ให้ให้วงเงินสูงสุด หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
ขนาดไม้ยังแตกเลย
ไม่
และ
แทบจะกินไหม
และที่สำคัญครับ
ครับ
กดเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันอีกด้วย
โอ้โหดีขนาดนี้
และนี่คือผลิตภัณฑ์ดีๆครับจาก เค เอฟ เอส Cash ครับ
ครับ
และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง
อะไรครับ
ใครที่มาในงานนี้สามารถสมัครได้เลย
เฮ้ย
ท่านใดที่สมัครในวันนี้ครับสามารถเห็นผลภายในหนึ่งชั่วโมงสามารถกดเงินได้เลยโอ้โห
โอ้โห
เออมันเป็นอย่างนั้น
กดได้เลยเหรอ
กดได้เลย
เดี๋ยวลงไปผมรีบทำเลย
รีบทำเลยและรีบไปกดเลย
รีบไปกดเดี๋ยวนี้เลย
ก็รีบไปนี่เป็นสินกันเลยนะฮะ
ช่วงนี้กำลังช็อต
ช็อตด้วย
และของเราครับสมัครสมัครบัตรกดเงินสด เค เอฟ เอส Cash วันนี้ครับพร้อมโปรโมชั่นดีๆท่านใดที่มีวินัยในการจ่ายเงินครบนะฮะจ่ายคืนดีเราจะลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์
เออสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับเพียงท่านสมัครพร้อมใช้บริการเงินสดโอนไวและชำระคืนเงินตรงเวลาครับรับดอกเบี้ยสูงสุดพิเศษถึง
รู้ไหม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
โอ้โหรีบทำกันเลยนะจ๊ะแฟนจ๋า
และแน่นอนมากสำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการครับสมัครบัตร
ครับ
เค เอส เอ็ม อี Express Cash ครับรับสิทธิ์ลุ้นรถยนต์
โอ้โห
รวยทองแจกทุกเดือนรวมหกร้อยหกรางวัล
ว้าย ไอ้นี่ก็ตกใจซะเวอร์เชียว
เอ่อทุกอย่างนี่หมดเริ่มเกลียดไอ้พวกข้างหลังนี่แล้ว
เหมือนงานแห่นาคไงไม่รู้
เดี๋ยวใครก็ได้จับไอ้พวกนี้แยกกันทีแป๊บนึง อยู่คู่กันไม่ได้
ท่านสามารถท่านที่สนใจครับสามารถมาติดต่อสอบถามได้กับพี่ๆพนักงานธนาคารกสิกรไทยของเราได้
เอา
เฮ้ย
อะไรเฮ้ย หมดแล้ว
ไอ้นี่ก็ตกใจมาก
ได้เลยในงานภายในวันนี้และสำหรับท่านใดที่สมัครเกินเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
นะฮะท่านสามารถใช้กดเงินสดได้ในภายในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้กดได้เลย
ถึงจะได้ในวันพรุ่งนี้ครับและท่านใดที่สมัครในช่วงเวลา
โอ้โห
สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเพียงหนึ่งชั่วโมงครับท่านสามารถใช้บัตรกดเงินสดได้เลย
โอ้โหอะไรจะคุ้มขนาดนี้
เออ อันนี้มันคือความสุดยอดครับปรบมือให้กับธนาคารกสิกรไทยสักนิดนึงครับผม เจ๋งๆแบบนี้ฮะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใด
ครับผม
อ่า
ผมเจอเขาแล้วครับ
ใครครับ
ไปฮะ
ฮัลโหล
ขอใส่ใครครับ
ฮะ พอแล้ว
ไอ้
ได้หาแล้วเนี่ยพอแล้ว
เนี่ย ไอ้นี่โทรตั้งแต่วิกแรกจนออกจากบ้านยังไม่ติดอีกเหรอ ยังฮัลโหลอยู่
ครับผม
เล่นเล่นได้ทุกที่นะ
ขอบคุณน้องหุนธนาคารด้วย
ธนากร
ธนากร
เรามาเล่นงานธนาคารครับผม
มาธนาคารต้องได้นิดหนึ่งและสำหรับท่านใดที่อยากจะรู้ว่าพวกเรามีผลงานอะไรฝากผลงานสักนิดนะครับพี่นาย
ครับผม ครับผม
อ่ะ
ฝากผลงานไปด้วยนะครับกับพวกเรา The Comedian Thailand
ครับ
เร็วๆนี้เราจะมีคอนเสิร์ตกัน
ถูกต้อง
นะครับคอนเสิร์ต The Comedian Thailand Show นะครับเป็นคอนเสิร์ตเปิดหมวก
ถูกต้อง
จัดวันที่ สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
สามสิบเอ็ด
หนึ่ง สอง มิถุนา
ครับ
ครับ
ที่ไหนครับ
ที่โรงละครอัศราคิงพาวเวอร์ครับซอยรางน้ำครับผม
ซอยรางน้ำ
นี่มีบัตรแล้วด้วยนี่
นี่โชว์
นี่
โชว์เลยโชว์เลย
ด้วย
ขอยืมพี่ขอยืมขอยืมหน่อย
ใครมีบัตรโชว์บัตรแล้วครับที่พก
ขอยืมครับ
สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
บัตรมา
เมเจอร์
ทุกสาขาครับ
ไปชมไปเชียร์กันได้เรามีบัตรหลายราคานะครับ
บัตรเท่าไหร่ฮะพี่นาย
อันนี้บัตรอันนี้ สองพันห้าร้อยแล้วก็
โอ้ราคาสูงสุด
อ่าแล้วก็มี สองพันแล้วก็มีพัน
อ่า หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ อ่า
ครับผม
ครับผมยังไงก็ไปเชียร์กันด้วยนะครับตอนนี้เหลือสองใบแล้ว
นะครับตามลำดับ อ่ะ สองใบแล้ว
สองใบแล้ว
สองสองที่ขายเหลือสองใบ
สอง
ไม่สองใบอยู่ในมือแล้วอีกแปดสิบกว่าล้านอยู่ที่นู่น
โอ้โหสุดยอดสวัสดีครับพี่ดูกล้องหน่อยพี่
ให้ตาย ทำไมฮะ
น่า น่า
ดูกล้องหน่อย
น่า
ทำไมครับ
โอ้ดีดี
มันไม่มีอะไรทำพี่
เดี๋ยว ผล
เดี๋ยวน้อง
เอาสักคอนเสิร์ตที่ไม่มีความหมาย ยังไงก็ไปติดตามซื้อเตรียมเชียร์พวกเราด้วยแล้วก็มีรายการอะไรอีก
ถูกต้องครับสามสิบเอ็ด รายการหนึ่งรายการครับให้น้องโหนฝากสักนิดหนึ่งรายการอะไรเอ่ย
รายการโรงระบำจำอวดทุกวันอาทิตย์ช่องเจ็ดสีครับ
ครับ ฮะ
เวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งครับผม
อ่า
เทปเราจะเริ่มพรุ่งนี้ครับวันแรก
เทปเราพรุ่งนี้เทปแรกที่จะ on air ให้ท่านได้ชมกัน
วันแรกเลย
ขอโทษด้วยเมื่อกี้ไม่ได้บอก
ครับครับ ทำไมฮะ
บัตรซื้อได้ที่ไหน
ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ครับผม
นะท่านจะได้เห็นการรวมตัวของเหล่า The Comedy Thailand ทั้ง ยี่สิบ คน
สี่รอบ
สี่รอบและคุณครูเรียกได้ว่ามีโชว์เซอร์ไพรส์ต่างๆเยอะแยะมากมายท่านได้ชมกันรับรองว่าสนุกสนานมันฮาอย่างแน่นอน
ครับผม ไปชมกัน
นะฮะ และตอนนี้
ครับ
เรามาไม่ธรรมดาแล้วครับมีความสนุกสนานมีเพลงให้ท่านฟังยังมีของรางวัลมาแจกให้ท่านด้วย
เฮ้ยจริงเหรอเขาใจดีจริงๆอ่ะ
เออเรานี่มีตุ๊กตาน่ารักใครอยากได้จากคนไหนเดี๋ยวเราเอาไปให้จากคนนั้นเลย
นี่ ข้าวฟ่างน้องทรายถืออยู่
ใครอยากได้ยกมือ เอาตังค์ในกระเป๋าแล้วไปซื้อเอาหลังเวที
เฮ้ย คุณอาร์ต
โอ้อะไรนะ
มีโชว์ขนาดนี้ก็แจกเข้าไปเถอะ
อยากแจกเอาง่ายๆกติกาง่ายๆ ใครมี ใครมีอะไรมีอะไรฮะ รปภดูแลแก๊งนี้ด้วยนะฮะ รอบที่สองแล้ว
อย่างนี้เริ่มมึนวุ่นแล้วในช่วงนี้นี่
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโดนแน่นอนนะใครมีบัตร K Express Cash ชูมาครับ
เอาแล้ว
ถูกครับเอาบัตรออกมาครับเอาบัตรออกมาครับ
K Express Cash
เฮ้ย